ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเดือนนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยในต่างประเทศเป็นสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการกำหนดนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับ ที่ยังคงเข้มงวดนะครับกับการเรื่องของการดูแลเรื่องเงินเฟ้อสหรัฐต่อเนื่องนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ แล้วก็ปรับลดลงค่อนข้างเยอะ ในส่วนของดัชนี SET เองเนี่ยก็ได้ปรับลดลง สามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้านะครับ แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยนะครับ เป็นการปรับลดลงที่น้อยเมื่อเทียบกับตลาดที่เป็นคู่เทียบอื่นๆในภูมิภาคนะครับ หุ้นไทยนะครับที่ได้รับอานิสงส์นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดเมืองนะครับ ก็จะเป็น story ที่ยังเป็น story ที่เป็นตัวที่เป็นปัจจัยบวกนะครับ ที่คานกับเรื่องของความผันผวนของต่างประเทศนะครับ สาขาเช่น สาขาเรื่องของบริการนะครับ ด้านเทคโนโลยีและเรื่องทรัพยากรนี่ก็จะเป็นสาขาหลักที่มี performance ที่ดีกว่าตัวดัชนีโดยรวมนะครับ ทั้งนี้ในระยะต่อไปเนี่ยความผันผวนในเรื่องของค่าเงินเนี่ยก็ยัง จะยังคงมีอยู่นะครับ ในเรื่องของ เฟดเองเนี่ย คำถามสำคัญนะครับที่นักลงทุนจับตามองคือการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยเท่าไหร่นะครับในการคุมเงินเฟ้อและผลของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนี้จะกระทบกับภาพรวมของการเติบโตของโลกอย่างไรนะครับ ก็ยังคงเป็นคำถามที่ เราคงต้องติดตามต่อนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวนะครับ เพราะว่า ความไม่แน่นอนนี้จะส่งความผันผวนกับตลาดหุ้นครับ ขอบคุณครับ